สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกามิลายามะอิลอนะคะ รหัส ศูนย์สี่หนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวซัลวานายะโกรหัส ศูนย์สามห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกติกาจินดาราม รหัส ศูนย์สองห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมีอามีนะจางแซรหัส ศูนย์สามสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวซอเฟียยะโกรหัส ศูนย์สามสาม
ทฤษฎีการเรียนรู้ของพาฟลอฟนะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อการเรียนรู้แบบการตอบสนองนั่นเองค่ะ ถูกพัฒนาโดยนักจิตวิทยาชาวรัสเซีย อีวาน พาฟลอฟ โดยทฤษฎีนี้นะคะเกิดจากการทดลองของสุนัขของเขาเองค่ะ ซึ่งในการทดลองนะคะพบว่าการตอบสนองบางอย่างนะคะ สามารถเรียนรู้ได้ผ่านการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งกระตุ้นและการตอบสนองนั่นเองค่ะ
การทดลองของพาฟลอฟเกี่ยวกับการตอบสนองของสุนัข โดยแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ก่อนการเรียนรู้นะคะ อาหารเป็นสิ่งเร้าที่ไม่มีเงื่อนไขค่ะ เมื่อสุนัขเห็นอาหารก็จะมีการตอบสนองโดยมีน้ำลายไหลออกมานะคะ โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขค่ะ สอง การสั่นกระดิ่ง สิ่งเร้าที่มีเงื่อนไขก็คือการสั่นกระดิ่ง หากสุนัขได้ยินเสียงกระดิ่ง จะไม่มีการตอบสนองใดๆ คือน้ำลายจะไม่มีการไหลค่ะ
สาม ระหว่างการเรียนรู้ สั่นกระดิ่ง และอาหาร เมื่อสุนัขได้ยินเสียงกระดิ่งพร้อมกับได้รับอาหารซ้ำๆหลายครั้ง จะเกิดการเชื่อมโยงระหว่างเสียงกระดิ่งและอาหารค่ะ
สี่ หลังการเรียนรู้สั่นกระดิ่ง คือสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไข เมื่อสุนัขได้ยินเสียงกระดิ่งแล้ว แม้จะไม่มีอาหาร สุนัขจะตอบสนองโดยการน้ำลายไหล เหมือนกับว่าได้รับอาหาร เนื่องจากสุนัขได้เรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงเสียงเสียงกระดิ่งกับอาหารแล้ว
สรุป ทฤษฎีการเรียนรู้ของพาฟลอฟ แสดงให้เห็นว่าการเรียนรู้สามารถเกิดขึ้นได้จากการเชื่อมโยงสิ่งเร้าต่าง ๆ โดยที่สิ่งเร้าที่เคยเป็นกลาง สามารถกลายเป็นสิ่งเร้าที่กระตุ้นการตอบสนองได้หลังจากการจับคู่กับสิ่งเร้าที่ก่อให้เกิดการตอบสนองโดยธรรมชาติ